สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้เรามาทำความรู้จักส่วนประกอบโลหิตฉายรังสีสำหรับผู้ป่วยปลูกถ่ายเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดโลหิตกันนะคะ อุปกรณ์ที่จำเป็นต้องใช้ 1 แถบตรวจวัดรังสีสำหรับติดที่หน้าถุงผลิตภัณฑ์ก่อนการฉายรังสีค่ะ ตามมาดูอุปกรณ์สำหรับฉายรังสีกันค่ะ และนี่คืออุปกรณ์สำคัญส่วนที่ 2 ค่ะ เครื่องฉายรังสีแกมมา โดยเราจะใช้ความเข้มรังสีแกมมาที่ 25 มิลลิเกรค่ะ บรรจุถุงผลิตภัณฑ์ที่เราต้องการฉายรังสีลงในภาชนะสำหรับบรรจุผลิตภัณฑ์ และนำเข้าฉายรังสีภายในเครื่องฉายรังสีของเราได้เลยค่ะ ปิดประตูเครื่อง กดสตาร์ทเริ่มการฉายรังสีได้ค่ะ ซึ่งการฉายรังสีแกมมานี้นะคะ จะไปยับยั้งการทำงานของเซลล์เม็ดโลหิตขาวชนิดทีลิมโฟไซต์ซึ่งเจ้าตัวนี้แหละค่ะที่จะมาทำร้ายผู้ป่วยของเรา ฉายรังสีเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อผลิตภัณฑ์ผ่านการฉายรังสีแล้วนำถุงผลิตภัณฑ์ออกมาจากภาชนะบรรจุ และตรวจสอบแถบตรวจวัดรังสีบริเวณหน้าถุงหากผ่านการฉายรังสีแล้วแถบตรวจวัดจะเปลี่ยนสีทำให้เรามั่นใจว่าผลิตภัณฑ์นี้ผ่านการฉายรังสีเรียบร้อยแล้วอย่างแน่นอนค่ะ ผลิตภัณฑ์ฉายรังสีนี้เหมาะกับผู้ป่วยที่มีภูมิคุ้มกันต่ำ ผู้ป่วยปลูกถ่ายเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดโลหิตค่ะ